อุ้ยลูกซองไอ้ ควย เกือบหงอย
วิ่งมาวิ่งมา
ผมไม่มีเลือดนะ
วิ่งขวาปะ ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้เนาะวิ่งซ้ายไปวิ่ง กูไฟไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเชื่อกัน <coughs>
เล่นเล่นด้วยเลยไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
ตีเต็ม
อะอย่าง
ตายตายตายพี่ตายตายตาย
เสียงแบบยังเซอร์ราวอาทิตย์ทางอยู่
น็อกตัวหนึ่งโชกุนนี่ในนี้ตัวหนึ่ง
เออ
โอ้ยา
มีไหมมีไหม
มีตัวหนึ่ง น้อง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 บนหัวพี่อะ หมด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 เหลือตัวฆ่าโชกุน
เหลือมันอยู่ข้างนอกนะไม่ได้อยู่
หน้าผมพี่
เอ้ยชาวหน้าพี่
เหลือหน้าผมหน้าผมหน้าผม
แน่น็อกอยู่มาแล้วบนหัวพี่ชาว
บนหัวผมเนี่ย
อืม ยิงไม่ทันเลย
ตัวพี่ชาวเจ็บพี่เจมส์
เจ็บ
ตรงไหนวะ
ตรงพี่ชาวเลยหน้าพี่ชาวเลย
นอกวงนี่
พี่ตายวงนะไม่ต้องมาหาพี่หรอก
ใช่
เฮ้ย
อะไรอะเฮ้
เฮ้ยเจมส์
ย
สุดยอด
ภารกิจผ่านไปดิ
เฮีย
เออ อุ้ยไอ้เหี้ยยิงตรงไหน
ย่า โอเคยังเฉียบ
เชิงมันต่างกัน
โน่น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 บนถังน้ำบนถังน้ำ
วิ่งอยู่
น้ำถังน้ำ
โชกุน
แป๊บนึง
เฮ้ยนี่
ข้างล่าง
คอนเทนเนอร์เนาะ
เอ้ยเจ็บ อยู่ตีนพี่เลย สวย
ไม่ใช่ตัวบนเขาปะวะ
ใช่แล้วใช่แล้วหมวกสีขาว
อ้าวไปไหนแล้ว
โอ้โห
นี่ไง
นี่ไงแล้วไม่เข้าหัวมาสักตัวเลย
น็อกน็อกน็อก โชกุนมาเข้าวง มึงนั่งอยู่ตรงนั้นมึงก็ตายดิ
ถึงก็ล่อไฟกันเลยเว้ย
น็อกแล้วเหลือชั้นสองนะ
โอ้โหมันลูกซอง
นี่ไงเหลี่ยมที่กูเคยโดนกูเช็คเลยแหละสัส
นี่ไง
มีคนอยู่ข้างหน้า ลงตัวนึง กูยิงยางมันแตกไป
หัวเลย
มันเห็นเราแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยสองตัว ขึ้นรถ
นอก
ฝั่งไหน
ไอ้เหี้ยข้างบนก็มีชั้นสองก็มีชั้นสี่ สองสี่สองตัว
ชั้นสองน็อกแล้ว
Nice one, nice one. Tower, tower.
เจ็บ โคตรเจ็บ คนวิ่งมาเหรอ
น็อกสองน็อกสอง
น็อกหนึ่งข้างนอกคน
กับกูเลยกับกู หมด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 สัตว์เอาลูกซองมายัดกูเดี๋ยวได้เออเต็มเลยเหี้ยมากู มีคน
ยิงไม่ได้เหี้ยผม
ปั๊มยาปะ น็อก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 กู
ไกลเกิน เฮ้ยพี่ซ้ายขวาพี่อะ ตรงผมเลยอยู่ในกรง
เว้ย สัตว์
ไอ้เหี้ยมาไงวะไอ้สัตว์ เฮ้ยในหมู่บ้าน นี่ไงวิ่งอยู่ในหมู่บ้าน เข้าบ้านซ้าย ตายวงซะ เหี้ยเก็บเสียงยิงไม่พักเลยอ่ะ เฮ้ยใครจะไหวเราอ่ะเพื่อนมันข้างนอกอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย
ตัวนี้เนาะ มีคนโดดลง
โอ้ยสัตว์หน้าพี่ปะ ดู
ซ้ายซ้ายซ้ายกูเจอ มากูมากู เฮ้ยตีมันฆ่าหมดเหลือตรงมากู
อะไม่รู้อ่ะ
อ๋อเจอแล้ว
มันล่างตึกนู่นปะ
สัตว์เอ้ย
อุ้ย
ข่วย
ไปไหนหมดวะ
ชั้นสองน็อกตัวนึง
ชั้นสองเพื่อนมัน
น็อกละ
ข่วยเฮ้ยวิ่งอีกขึ้นมาแล้วชั้นสองตรงบันได